สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้หมออาร์ตกับหมอออมเราอยู่กันที่ The Chambers Kitchen มหาวิทยาลัยหอการค้าค่ะ
ครับซึ่งจะเป็นที่ที่เราใช้ในการจัดเวิร์กช็อปทำอาหารครับเป็นครัวแบบนี้เลยนะครับเราจะเห็น station แบบนี้เลยนะฮะ ทุกคนก็จะได้มาเรียนรู้การทำอาหารตัวต่อตัวเลยนะครับซึ่งธีมในวันนี้เนี่ยที่เราจะจัดกันเนี่ยก็เป็นการปรุงอาหารในรูปแบบของอาหาร low carb จะเหมาะกับใครครับเหมาะกับคนที่สนใจในเรื่องของการลดน้ำหนักนะอย่างที่รู้อะครับลดน้ำหนักเนี่ยบางทีเป็นเรื่องยากมากเลยวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันว่าเราจะปรุงอาหารแบบไหนเป็นแบบง่ายๆนะครับวันนี้เราจะมีเชฟมาช่วยกันด้วยนะครับช่วยปรุงอาหารตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ งานนี้นะคะเราจะจัดขึ้นในวันที่ 17 มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยจะมีเชฟมาแนะนำเมนูนะคะที่อร่อยไม่อ้วน สามารถช่วยให้เราลดน้ำหนักได้แบบสบายๆค่ะ
ใช่แล้วก็จะได้เจอกับพวกเราทั้งสองคนนะครับใน session ของการพูดคุยเรื่องสุขภาพนะครับทำยังไงจะสามารถลดน้ำหนักได้ผ่านอาหารที่ดีอาหารที่เหมาะสมต่อสุขภาพนั่นเองครับ
แล้วมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ